เราจะมาตกปลาที่บ้านสวน เหยื่อของเราก็นี่ครับ ลูกชิ้นย่าง <laughs> ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็ เราเอาก็มาเกี่ยวที่ตาเบ็ดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องโยนครับ เราแค่หย่อนลงไปเฉยๆครับ ถ้ามันจะกินมันก็กินครับ อืมติดแล้ว เห็นไหม เอาหลุด เอาหลุดไปเลย เอาใหม่ เมื่อเราไปไหนไม่ได้ แล้วก็มาตกปลาในบ่อนี่แหละครับ ง่ายที่สุดละ นี่เดี๋ยวคอยดูว่ารอบนี้มันจะกินอีกไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งาบยัง นั่น นั่นนั่น โอ้โห หลุดไหม ได้แล้ว โอ้สวาย
Hmm, tak boleh makan.
มือนี้ได้กินสวาย
Tak boleh tak sedap.
อืม Kayah mata tak apa. Oh. โอ้ย ไหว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 
Ambil hak ujung ujung tu lah.
อืม
Ambil hak ujung tu.
อืม เห็นไหม
Eh eh kau jatuh eh.
เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่แล้วครับสำหรับมือนี้ พอแล้วครับ อันนี้สมุนไพรครับนี่
Ya, kepala nak buat kepala. Ya. Ini tak boleh.
Ya dah baik tu rasa kerak mulut tu. Dah dapat ke tak habis?
Tahu kok lah. นี่นะจ๊ะซุปปลาสวายนะจ๊ะ เห็นไหม ปลาสวายสดๆจากบ่อ เราไปไหนไกลไม่ได้ เราก็ตกปลาในบ่อนี่แหละ แล้วก็มาทำกินเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลย